รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Wow Lifestyle นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราว ไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูมอ ไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม Wow Lifestyle นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายกินได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณหรีด
สวัสดีค่ะเช้าวันเสาร์นะคะ 7:45 น.นะคะเราก็กลับมาพบกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดิฉันจะบอกว่าความปกติใหม่ไม่ประมาทการต้องไม่ตกเพราะชีวิตของเรานั้นมีสิ่งดีๆที่ต้องเรียนรู้นะคะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงของ Lucky Meal สุขภาพกับราศีค่ะวันนี้นะคะเราเริ่มต้นกันเรื่องของสุขภาพดีความงามความปลอดภัยกับนายแพทย์จินดาโรจนเมธินมาช่วงอร่อยอร่อยอร่อยค่ะคอหมูแจ่วกระทะร้อนข้าวเหนียวทอดค่ะคุณผู้ชมคะช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองเป็นภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งด้านของกรมโยธาธิการและผังเมืองนั่นก็คืองานด้านการอาคารยิ่งวันนี้ผู้ประกอบการหรือประชาชนท่านใด คิดจะดัดแปลง เคลื่อนย้ายหรือถอนอาคารต้องขออนุญาตก่อนนะคะแต่จะขอยังไงขอกับใครขอที่ไหนติดตามได้ในช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองค่ะ Happy Tip เคล็ดลับความสุขวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่ต้องมาบอกกันเลยค่ะเพราะเป็นโอกาสที่จะช่วยต่อลมหายใจเศรษฐกิจชุมชนของเราอยู่รอดต่อไปได้ด้วยน้ำใจคนไทยที่เราไม่เคยทิ้งกันกับนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งที่สำคัญมีสินค้าชุมชนที่ได้มาตรฐานปลอดภัยจากโครงการชุมชนยิ้มได้มาฝากนะคะติดตามในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขค่ะและสุดท้ายค่ะช่วงภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห่วงใยความปลอดภัยของประชาชนโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่มักเกิดอุบัติภัยจากไฟฟ้าทำให้ได้รับอันตรายต่อชีวิตและสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินวันนี้ปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงมีคำแนะนำในการเตรียมพร้อมที่จะรับมือและป้องกันตนเองจากภัยพิบัติให้ปลอดภัยมาฝากอีกสักครู่เราจะได้กลับมาพบกันในแต่ละช่วงนะคะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดย มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วง Lucky Meal สุขภาพความงามความปลอดภัย คือสวยอย่างปลอดภัยค่ะ วันนี้หรีดอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนายแพทย์จินดาโรจนเมธิน คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะวันนี้ต้องเรียนถามเราอยากสวย แต่เราไม่อยากเสี่ยงอ่ะคุณหมอมีเทคโนโลยีทางด้านไหนที่จะช่วยเราได้บ้างคะคุณหมอคะ
ครับผม ก็จริงๆนะครับต้องเรียนก่อนนะครับว่า ดีที่สุดเนี่ยจริงๆเราต้องปรับพฤติกรรมของเราก่อนใช่ไหมครับนะฮะเพราะเรารู้ว่าความอ้วนเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่มันสามารถแก้ไขได้ทีนี้พอเราจะหาทางลัดเนี่ยก็ต้องดูก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายของเรากับปัญหาของเราเนี่ยคืออะไรนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าบังเอิญเราไม่ได้เป็นคนอ้วนมากๆแต่บังเอิญมันมีไขมันส่วนเกินเช่นหน้าท้อง
ค่ะ อืม อืม อ่า
เอวนะครับต้นขาต้นแขนอย่างนี้ที่ใหญ่แล้วเราอยากจะปรับทำให้ส่วนตรงนี้เนี่ยส่วนเกินเหล่านี้มันหายไป
ค่ะ อืม อืม อืม
จริงปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยนอกจากเรื่องของอาหารกับออกกำลังกายแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยที่เราใช้ในการลดสัดส่วนไขมันส่วนเกินของร่างกายเนี่ยมี 2แบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบที่1ก็คือไม่ต้องสอดใส่เข้าไปในร่างกายกับแบบที่2ที่จำเป็นที่จะต้องเอาเครื่องมือเหล่านี้สอดใส่เข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังก็คือไปในชั้นไขมันเพื่อให้มันออกฤทธิ์ได้เต็มที่เทคโนโลยีที่ไม่ต้องสอดใส่เครื่องมือเข้าไปในใต้ผิวหนังเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเรียนว่าจะไม่ค่อยเจ็บนะครับอาจจะเจ็บบ้างแต่ก็อยู่ในระดับที่ทนได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับคลื่นวิทยุความถี่สูงหรือ radio frequency นะครับนะก็จะใช้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ตัวหัวโพรบเนี่ยสัมผัสไปที่บริเวณไขมันส่วนเกินนะครับแล้วก็ยิง
ค่ะ
RF ลงไปถึงชั้นไขมันแล้วก็ทำให้เกิดความร้อนที่พอเหมาะที่ไม่ไปไหม้ผิวชั้นบนแต่ไปทำให้เกิดความร้อนในชั้นไขมันไขมันเองก็อาจจะมีส่วนโดนความร้อนไปนานๆก็อาจจะเกิดการเสื่อมสลายฝ่อไปก็เป็น1วิธีแต่มันไม่ใช่มีแค่ความร้อนอย่างเดียวมันมีความเย็นด้วยก็จะเป็นเครื่องมืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับกระเป๋าหนีบเข้าไปที่ไขมันส่วนเกินแล้วก็เปิดเป็นเครื่อง
อ๋อ
suction ดูดให้ไขมันส่วนเกินเนี่ยเข้าไปเต็มกระเป๋าแล้วจากนั้นก็ปล่อยความเย็นออกมา
อืม ค่ะ
มันก็จะไปทำให้ชั้นไขมันตรงนี้ถูกความเย็นมากๆมันก็เหมือนกับเซลล์ก็ค่อยๆ
หดตัว
หดตัวฟอนะครับมันก็แบบเสียฟังก์ชันค่อยๆฝ่อไป
อ๋อ เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากแต่ว่าเสาร์หน้าเรายังมีเรื่องเคล็ดลับอีกนะสุขภาพความงามกับความปลอดภัยเราจะได้มาคุยกับนายแพทย์จินดาโรจนเมธินกันต่อเสาร์หน้าขอบพระคุณนะคะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
Happy Life กับคุณหรีด ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ขนมเยลลี่ตราเจเล่ไลท์ หัวกะทิ100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
อร่อยอร่อยอร่อยเมนูของเราวันนี้นะคะคอหมูแจ่วกระทะร้อนข้าวเหนียวทอดพูดถึงคอหมูมันคือคอหมูย่างนั่นเองแล้วทำไมถึงต้องแจ่วกระทะร้อนเพราะน้ำจิ้มแจ่ว และตามด้วยข้าวเหนียวทอดก่อนทำอาหารก็ต้องเป็นถุงมือฟู้ดเกรดใส่ไว้เรียบร้อยเลย แล้วมาหมักคอหมูกันก่อน คอหมูแน่นอนมันต้องมีมัน มาทำการหมักกันก่อนมาเริ่มหมักด้วยอะไรคะกระเทียมค่ะ กระเทียมสับตามไปตามอันดับ2น้ำตาลทรายแดงค่ะ ซีอิ๊วขาวออร์แกนิกตราเด็กสมบูรณ์เนี่ยซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ไม่มีสีสังเคราะห์ไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีผงชูรสพริกไทยขาวป่นแท้ไม่ผสมเผ็ดหอมฝาใหม่ออกแบบใหม่ล็อกแน่นขึ้นเก็บความหอมสดได้นานขึ้นนั่นคือพริกไทยตรามือที่หนึ่งง่วนสุนค่ะตามด้วยเนย แล้วทำการหมักเลย เมนูของเราคอหมูแจ่วกระทะร้อนคือข้าวเหนียวทอดเนี่ยต้องใช้ข้าวเหนียวดังนั้นเราต้องทำการซาวข้าวเหนียวก่อน ด้วยน้ำนี่น้ำประปา น้ำประปาที่สะอาดใส มั่นใจทุกครัวเรือนนะจ๊ะ เราต้องทำการหมักหมูอย่างน้อยนะคะ at least 20 นาทีคืออย่างน้อยที่สุดต้องได้ 20 นาทีนะคะเพื่อให้ทุกอย่างออสโมซิสเข้าไปในคอหมูปรึบ นี่เลยคอหมูย่างของเรา ขณะที่คอหมูย่างเราก็ย่างไปเราไม่จำเป็นต้องไปเตาย่างหรอกกระทะย่างเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ นี่แล้วเราก็มาปั้นข้าวเหนียวเพื่อจะไปทำการทอดให้มันดูฮารุฮาราขึ้นหน่อยนึงข้าวเหนียวที่เราปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ลงไปทอดเลยปรึบปรึบปรึบปึ๊บอันนี้เรากำลังไล่น้ำมันออกไป นี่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 ไปดับไฟดับไฟดับไฟเตรียมขึ้นเลยนะจ๊ะนี่เลยเห็นไหม ปึ๊บคอหมูย่างของเราออกมาแล้ว มาหั่นด้วย chef knife 8 นิ้วของเพนกวินรุ่นคิงสตันหอมฉลุยแล้วก็แบบฉลับอย่างนี้เลยนะจ๊ะควันยังขึ้นอยู่เลย ปึ๊บ มาอยู่ในกระทะร้อนๆน้ำจิ้มแจ่วตราเด็กสมบูรณ์ของเขาครบรสไม่ต้องคิดอะไรมากมายไปเท่านี้เลยตืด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 และตามด้วยข้าวเหนียวทอดของเราที่เราได้ทำการทอดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เลยสวยงามสวยงามสวยงาม นี่เลยค่ะเมนูของเราในวันนี้ ขอฝากไว้นะจ๊ะคอหมูแจ่วกระทะร้อนข้าวเหนียวทอดจ้ะ
ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
สวัสดีค่ะหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะ
สวัสดีครับคุณรีด สวัสดีครับคุณผู้ชม
หนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะ รีดเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคงพอทราบว่าหากเราคิดจะดัดแปลงจะเคลื่อนย้ายรื้อถอนอาคารหรือเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารต่างๆนั้น เราต้องขออนุญาตก่อนว่า แต่จะขอยังไง ที่ไหนแล้วกับใครอันนี้หลายคนอาจยังไม่ทราบนะคะ
ครับคุณรีด ในการขออนุญาตก่อสร้าง ดัดแปลง หรือถอน เคลื่อนย้าย ใช้ หรือเปลี่ยนการใช้อาคารนั้น เราต้องยื่นขออนุญาตต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น ในท้องที่ที่อาคารตั้งอยู่ครับ โดยยื่นคำขอตามแบบฟอร์มที่กฎหมายกำหนด พร้อมทั้งเอกสารประกอบการขออนุญาต ได้แก่ 1. แบบฟอร์มคำขออนุญาต 2. แบบแปลน แผนผังบริเวณ และรายการประกอบแบบแปลนจำนวน 5 ชุด 3. รายการคำนวณ 1 ชุด กรณีที่เป็นอาคารสาธารณะ อาคารพิเศษ หรืออาคารที่ก่อสร้างด้วยวัตถุถาวรและวัตถุทนไฟเป็นส่วนใหญ่ 4. หนังสือรับรองของผู้ออกแบบอาคาร หรือผู้ออกแบบและคำนวณอาคาร และสำเนาใบประกอบวิชาชีพของสถาปนิกและวิศวกรผู้ออกแบบ กรณีที่เป็นอาคารควบคุมตามกฎหมาย ควบคุมการประกอบวิชาชีพ 5. หนังสือแสดงความยินยอมของผู้ควบคุมงาน ชื่อ และสำเนาใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุม หรือวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม 6. หนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุม หรือผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ที่ออกโดยสภาสถาปนิก หรือสภาวิศวกรแล้วแต่กรณี 7. สำเนาโฉนดที่ดิน นส3 สค1 8. หนังสือแสดงความยินยอมให้ปลูกสร้างอาคารในที่ดิน กรณีที่เจ้าของอาคารไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินที่อาคารนั้นตั้งอยู่ 9. หนังสือแสดงความยินยอมให้ปลูกสร้างอาคารชิดเขตที่ดิน กรณีที่อาคารก่อสร้างชิดเขตที่ดินน้อยกว่า 50 เซนติเมตร หรือใช้ผนังร่วมกัน 10. หนังสือแสดงความเป็นตัวแทนเจ้าของอาคาร หรือหนังสือมอบอำนาจ กรณีที่ตัวแทนเจ้าของอาคารเป็นผู้ขออนุญาต 11. สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียน วัตถุประสงค์ และผู้มีอำนาจลงชื่อแทนนิติบุคคลผู้ขออนุญาตที่ออกให้ไม่เกิน 6 เดือน 12. หนังสือแสดงว่าเป็นผู้จัดการหรือผู้แทน ซึ่งเป็นผู้ดำเนินกิจการของนิติบุคคล กรณีที่นิติบุคคลเป็นผู้ขออนุญาต 13. เอกสารอื่น ๆ ถ้ามี
แล้วจะมีข้อยกเว้นเกี่ยวกับเอกสารในการยื่นขออนุญาตบ้างไหมคะ
มีครับคุณรีด คืออาคารที่จะก่อสร้าง ดัดแปลง หรือถอนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.
และไม่เป็นพื้นที่ที่มีกฎหมายเกี่ยวกับการห้ามก่อสร้างอาคารบางชนิดหรือบางประเภทให้แนบเฉพาะแผนผังบริเวณแสดงที่ตั้งอาคารโดยสังเขปและสำเนาเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินพร้อมกับคำขอได้แก่ 1. อาคารที่อยู่อาศัยไม่เกิน 2 ชั้นและมีพื้นที่ทุกชั้นในหลังเดียวกันรวมกันไม่เกิน 150 ตารางเมตร 2. อาคารเก็บผลิตผลทางการเกษตรที่มีพื้นที่ทุกชั้นในหลังเดียวกันรวมกันไม่เกิน 100 ตารางเมตร 3. อาคารเลี้ยงสัตว์ที่มีพื้นที่ทุกชั้นในหลังเดียวกันรวมกันไม่เกิน 100 ตารางเมตร 4. รั้ว กำแพง ประตู เพิง หรือแผงลอย 5. หอถังน้ำที่มีความสูงไม่เกิน 6 เมตร
เมื่อได้รับอนุญาตแล้วต้องทำยังไงต่อหรือคะ
ผู้ได้รับใบอนุญาตต้องมีหนังสือแจ้งชื่อผู้ควบคุมงานกับวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดการดำเนินการตามที่ได้รับอนุญาตให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นทราบพร้อมทั้งแนบหนังสือแสดงความยินยอมของผู้ควบคุมงานด้วยครับแต่ถ้าอาคารนั้นเป็นอาคารที่กฎหมายวิศวกรกำหนดว่าต้องมีวิศวกรควบคุมงานผู้ควบคุมงานก็จะต้องเป็นวิศวกรถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงผู้ควบคุมงานต้องมีการแจ้งยกเลิกและแจ้งชื่อผู้ควบคุมงานคนใหม่ โดยในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างดัดแปลงรื้อถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคารต้องมีใบอนุญาตรวมทั้งแนบแบบแปลนแผนผังที่ได้รับอนุญาตไว้ณสถานที่ดำเนินการนั้นเพื่อให้นายช่างนายตรวจสามารถตรวจสอบได้อีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยของเราประชาชนทุกคนนั่นเองล่ะค่ะ
จริงครับคุณรีด
ส่วนเสาร์หน้านั้นเราจะมาดูกันว่าประเภทของอาคารที่ต้องทำการตรวจสอบตามกฎหมายมีอะไรบ้างวันนี้รีดและหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองต้องลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
Happy Life กับคุณรีด ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดยกลุ่มปตท เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มาตั้งแต่ต้นปี 2563 สิ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนั่นก็คือระบบเศรษฐกิจทั่วโลกแต่ไม่ใช่เพียงเศรษฐกิจภาพใหญ่นะคะเพราะระบบเศรษฐกิจชุมชนลงไปถึงรากหญ้าพี่น้องเกษตรกรเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกันจากโควิด -19 ค่ะซึ่งปัญหาเหล่านี้กลุ่มปตท.ผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเศรษฐกิจชุมชนมาโดยตลอดเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่สถานการณ์รายได้แทบจะไม่มีเลยจึงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนมุ่งเน้นประยุกต์ใช้เครือข่ายความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีช่องทางการประชาสัมพันธ์และความเชี่ยวชาญของกลุ่มปตท.
ช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจชุมชน ผ่านการดำเนินงานโครงการ Smart Farming Smart Marketing ภายใต้โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งด้วยการช่วยเหลือเกษตรกรและชุมชนในการเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายเข้ามาพัฒนายกระดับกระบวนการผลิตและคุณภาพผลผลิตของเกษตรกรพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการให้มีคุณภาพได้รับมาตรฐานส่งเสริมการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ของทางการตลาดเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจให้แก่ชุมชนอยู่ต่อไปได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ต้องดิ้นรนในปัจจุบันค่ะทั้งนี้ช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งวิธีที่จะได้ช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรของเราโดย www.ชุมชนยิ้มได้ .com หรือโครงการชุมชนยิ้มได้จะช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าของเกษตรกรให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและยังช่วยให้ทุกท่านนะคะสามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนได้อย่างง่ายดายค่ะโดยสินค้าผลิตภัณฑ์จากโครงการนี้ก็มีมากมายทั้งสินค้าสมุนไพรแปรรูปขนมขบเคี้ยวผลิตภัณฑ์งานฝีมือแฮนด์เมดที่ผลิตโดยชุมชนท้องถิ่นแท้ๆเช่น ผักกรอบรสชาติต่างๆจากวิสาหกิจสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมที่ผลิตจากผักสดใหม่ค่ะสารอาหารที่เราจะได้จากนะคะที่เขาทำผักแห้งนั้นอยู่ครบเหมือนในของสดเลยสามารถรับประทานได้ตามที่ต้องการเด็กเล็กก็สามารถทานได้เพราะไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีผงชูรสเป็นอาหารฮาลาลอีกด้วยและอาหารเจหรือมังสวิรัติผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP OTOP ฮาลาลตัวที่2ค่ะธัญพืชพร้อมทานจากร้านละเอียดละออจังหวัดเชียงใหม่ที่มีทั้งครีมงาขาวเต็มเมล็ดไม่มีน้ำตาลจมูกข้าวสาลีคั่วงาดำคั่วป่นเป็นต้น เหมาะกับคนรักสุขภาพทีเดียวจะทานคู่กับผลไม้หรือสลัดก็ได้ 3. สเปรย์สมุนไพรฤทธิ์เย็นจากกลุ่มแปรรูปการเกษตรชุมชนพลานข่อยจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้จากการสกัดใบยะนางใบยะนางนี่สำคัญนะ ใบเตยใบรางจืดเบญจรงค์และสมุนไพรอื่นๆที่ปลูกได้เองในฟาร์มของกลุ่มเกษตรกรเน้นเรื่องความสะอาดความปลอดภัยในทุกๆกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดและจากสถานการณ์ที่ประชาชนได้หันมาซื้อขายผ่านทางออนไลน์มากขึ้นเพื่อเป็นการหยุดการแพร่กระจายเชื้อ ทุกๆท่านสามารถดูรายละเอียดและซื้อสินค้าชุมชนยิ้มได้ได้เลยค่ะ ผ่านทางออนไลน์ที่ www ชุมชนยิ้มได้ .com ค่ะ ผู้ชมคะถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ยังย้ำชัดในใจของเราทุกคนนะคะว่าทุกสถานการณ์วิกฤตเราคนไทยไม่ทิ้งกันและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะน้ำใจของคนไทยยังเต็มเปี่ยมเสมอบนแผ่นดินไทยของเราค่ะและสุดท้ายค่ะช่วงภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห่วงใยความปลอดภัยของประชาชนโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่มักเกิดอุบัติภัยจากไฟฟ้าทำให้ได้รับอันตรายต่อชีวิตและสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินวันนี้ปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงมีคำแนะนำในการเตรียมพร้อมที่จะรับมือและป้องกันตนเองจากภัยพิบัติให้ปลอดภัยมาฝากไปพบกับมิสเตอร์ปภ.ค่ะ
ช่วงภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้
อุบัติภัยจากไฟฟ้ามักเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงฤดูฝน เนื่องจากความชื้นจากฝนและน้ำเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าทำให้ผู้ใช้งานมีความเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงขอแนะข้อควรปฏิบัติในการป้องกันอุบัติภัยจากไฟฟ้าในช่วงฤดูฝน ดังนี้ครับ การป้องกันอุบัติภัยจากไฟฟ้า เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย ไม่นำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดมาใช้งาน ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่ร่างกายเปียกชื้น หรือยืนบนพื้นที่ชื้นแฉะ ไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ขณะเกิดฝนฟ้าคะนอง และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าดูดการลดความเสี่ยงเกิดอุบัติภัยจากไฟฟ้า ให้จัดทำรางร้อยสายไฟฟ้า เพื่อป้องกันอันตรายจากสายไฟชำรุดพร้อมหมั่นตรวจสอบให้อยู่ในสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัย เลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกอาคารแบบกันน้ำ มีฝาครอบปิดเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึม ที่อาจทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ตลอดจนติดตั้งสายดิน และเบรกเกอร์ควบคุมไฟ เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่ว อุบัติภัยจากไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การเรียนรู้วิธีป้องกันและแก้ไขจุดเสี่ยงอันตราย จะช่วยลดการเกิดอุบัติภัยจากไฟฟ้าในช่วงฤดูฝนอย่าลืมนะครับ ภัยพิบัติรู้ทัน ป้องกัน รับมือได้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วันนี้ผมมิสเตอร์ปภขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เสาร์นี้เวลาของหรีดก็หมดลงนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายกินได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณหรีด